กลับมาเดือดกันต่อครับกับการเฟ้นหานักชกหน้าใหม่ประดับวงการมวยสากลบ้านเรากับ The Fighter Next Generation นะครับต้องบอกวันนี้บรรยากาศใน Spaceplus Bangkok RCA ของเราวันนี้คลาคล่ำไปด้วยแฟนหมัดมวยทั้งชาวโซเชียลและต่างชาติรวมถึงแฟนๆหมัดมวยชาวไทยด้วยนะฮะใครที่ชมอยู่วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาล่ะคู่ที่ 2 ของรายการครับในพิกัด 62 กิโลกรัมกำหนดการชก 4 ยก ยกละ 3 นาทีนั่นเองนะครับเอาละฮะไม่เป็นการเสียเวลาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินจากประเทศไทยชัยพฤกษ์ชัยนิคม Yeah! อายุ 25 ปีครับ สูง 168 เซนติเมตร สังกัดคือ The Box Thailand Boxing Academy and Training Camp. Ladies and gentlemen, please welcome ชัยพฤกษ์ชัยนิคม from Thailand โอ้โหวันนี้กองเชียร์มาเต็ม Spaceplus Bangkok RCA ครับ วันนี้ครับมุมน้ำเงินกับมุมแดงบอกเลยครับว่างานนี้เดือดแน่นอนครับมุมแดงจากประเทศไทยครับอายุ 25 ปีแน่นอนประสบการณ์บนเวทีนี้มาเหนือกว่าแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีอย่างนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดงประเทศไทยอัศยุทธ พันนุมา มุมแดงจากประเทศไทย มาจากจังหวัดมุกดาหารครับพดุงชัยมวยไทยยิมส่งเข้ามาต่อสู้ในไฟนี้ครับ แน่นอนประสบการณ์จาก The Fighter และรวมไปถึง The Fighter Next Generation มีเหนือกว่าแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอัศยุทธ พันนุมา from Thailand เอาละครับใครจะได้ไปต่อครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพิสันทิพย์นำพา
มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้นะครับเป็นการชกพิกัด 62 กิโลกรัมครับนักมวยไทยด้วยกันเองครับอัศยุทธ พันนุมาพบกับชัยพฤกษ์ชัยนิคม
ครับผมอัศยุทธ พันนุมานี้ก็คว้าชัยใน รายการ The Fighter Next Generation มาแล้ว2ครั้งนะครับอายุ 25 ปีนะครับส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะครับเจอกับ ชัยพฤกษ์ชัยนิยมนะครับ 25 ปีเท่ากันครับ 168 เซนก็ถือว่าเจองานหนักนะครับอัศยุทธในไฟต์นี้นะครับเพราะว่า ชัยพฤกษ์นี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ประสบการณ์สูงคนนึงนะครับสถิติการชกนี้ชนะ 6 แพ้ 1 นะครับ แม้ว่าในสังเวียน The Fighter Next Generation นี่ อัศยุทธจะ เคยชินกว่าครับแต่ถ้าเทียบสถิติในบล็อกเล็กแล้วนี่แหมมุมน้ำเงินเหนือกว่านะครับ
ชนะ 6 ครั้งของชัยพฤกษ์นี้ชนะน็อกถึง 4 ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ 1 ครั้งครับ เดี๋ยวมาตามดูครับว่าหมัดจะหนักเหมือนกับที่เห็นในสถิติไหมครับสำหรับชัยพฤกษ์ครับ
ดูได้เปรียบช่วงชกอยู่นะครับทางอัศยุทธครับ บวก
อ้าวโอ้โหมีย่อครับ
<laughs> มีเอียงครับ คู่นี้นี่น่าจะไม่ครบยกครับดูทรงชกแบบนี้แล้ว มวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ แลกกันครับเอาครับ น่าจะวัดกันที่ใครอึดกว่ากันเลยครับชกคู่นี้
อัศยุทธนี่ต่อยรายการนี้มายังไม่เคยชนะน็อกนะครับถ้าวันนี้ชนะน็อกได้นี่แหมมีสิทธิ์ไปลุ้นรางวัลโบนัสเลยครับ
ครับเอาละครับกระแทกยับขวาไปครับ
โอ้ซ้ายก็น่ากลัวครับชัยพฤกษ์ แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับ
เปิดเกมรุกใส่เลยครับแหมทีมพี่เลี้ยงของอัศยุทธนี่ของชัยพฤกษ์นี่มาเต็มกราฟนะครับมีทั้งต่างชาติและคนไทย
ก็คาดหวังนะครับในไฟนี้ขวาครับไม่โดนครับอัศยุทธหมุนออกมาก่อน
พยายามรักษาระยะที่ตัวเองได้เปรียบครับอัศยุทธ ไฟนี้ถ้าชนะก็จะบวกเป็นไฟที่3นะครับแต่ว่าจะผ่านหรือเปล่าครับ ชัยพฤกษ์จะเป็นผู้ให้คำตอบครับ จิ้มขวาสวยครับเอาครับมาเป็นชุด แต่ยังไม่เข้าเป้าครับชัยพฤกษ์
ดูแล้วไม่ตกใจนะครับวันนี้อัศยุทธครับมานิ่งๆเงียบๆครับค่อยๆโต้ซ้ายมาทีละหมัด
ครับ
ตรงกันข้ามกับชัยพฤกษ์ครับพยายามเดินเบียดเข้าหา
ครับก็เป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับชัยพฤกษ์แต่ว่าอัศยุทธเองก็ตั้งรับได้ดีครับพยายามใช้ช่วงชกที่ได้เปรียบครับให้เป็นประโยชน์มากที่สุด จิ้มขวาไปก่อนครับ ชัยพฤกษ์นี่เร่งเกมเลยนะครับเดินกดดัน อ้าวครับแม่แต่ยังคลำเป้าไม่เจอ
ก็มั่นใจในพลังกำปั้นตนเองนะครับว่าน่าจะเก็บอัศยุทธได้นะครับ จิ้มยับขวามาครับอัศยุทธ
1-2สวยครับ
มาตามเบสิกเป๊ะๆเลยครับวันนี้อัศยุทธ
เอาครับแลกกัน พยายามชกในเกมของตัวเองนะครับอัศยุทธ โดนตัดลำตัวไปทีหนึ่งนะครับจังหวะแบบนี้ครับแหม อ้าวมากระแทกยับขวาไปครับ
โอ้โหต่อยลำตัวสวยครับลูกนี้ครับหมัดขวาอัศยุทธ
นี่ครับช่วงชกยาวกว่าครับพยายามใช้ให้ได้เปรียบครับอัศยุทธ ทำได้ดีครับ ชัยพฤกษ์
ชัยพฤกษ์แกก็เดินเบียดตลอดเกมเลยนะครับ
สั้นกว่าครับก็พยายามชวนบวกครับเอาละครับหมดยกแรกครับคู่นี้ติดตามกันยาวๆครับพักสักครู่
สนับสนุนโดย สบู่สกินเดียว ผิวสะอาดสดชื่น แอนตี้แบคทีเรีย ของแหลมทองการแพทย์
กลับมาชมกันต่อนะครับกับ The Fighter Next Generation นะครับ เราอยู่ในบรรยากาศของคู่ที่2นะครับอัศยุทธพันนุมากับชัยพฤกษ์ชัยนิคม
ครับ ครับคู่นี้ชกกันในพิกัด 62 กิโลกรัมนะครับอัศยุทธนี่ชนะมาแล้ว2ครั้งครับแต่ว่าไฟนี้นี่เจองานใหญ่นะครับชัยพฤกษ์ครับแหมเสียงกองเชียร์มุมน้ำเงินนี่ดังกระหึ่มเลยทีเดียว ก็คู่ยกแรกนี่อัศยุทธอาศัยช่วงชกที่ได้เปรียบนะครับดักจังหวะจิ้มขวาและตามด้วยซ้ายตรงครับขณะที่ชัยพฤกษ์นี่ก็พยายามจะเดินเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับ ครับมาชมต่อครับยกที่2ครับยังเปิดเกมด้วยหมัดแยบอยู่ครับ อัศยุทธ แยบขวายาวๆนี่ครับ มีฮุกขวาหน้าด้วยครับ พยายามใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์ครับอัศยุทธ ดักซ้ายบวกนะครับอัศยุทธชวนใส่พืชครับขอไป ชัยพฤกษ์ชวนบวกแล้ว
แต่ว่ากาซ้ายของอัศยุทธนี่ก็ไม่หล่นเลยนะครับ ทัดบริเวณปลายคางอยู่ตลอดครับ เปิดเกมเหมือนเดิมนะครับชัยพฤกษ์ครับวันนี้กองเชียร์มาเยอะ <laughs> กำลังใจเพียบครับ ยิงยับขวาครับยังไปติดนวม ยกนี้กลายเป็นอัศยุทธที่เริ่มจะกล้าบวกมากขึ้นนะครับ
ครับ มีปะทะเป็นหนักๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไหมครับมีฮุกซ้าย แม่เดินชนเลยครับชัยพฤกษ์ศีรษะชนกัน <laughs> ฟ้องนะครับว่าหัวพุ่งเข้ามาครับ กรรมการไม่ว่าอะไรครับให้ชกต่อ
สายคลอมไปครับแล้วกดไว้เลยครับอัศยุทธครับ
ถือว่าเหลี่ยมมวยใช้ได้ครับอัศยุทธ ครับโอ้โหโดนฮุกขวา2ทีครับ หมัดหน้าใช้ได้ครับอัศยุทธนี่หมัดหน้าต่อยได้ดีมากครับทั้งแยบทั้งฮุก
ทำให้จังหวะของชัยพฤกษ์ตอนนี้ครับดูเหมือนขาดกันเกินเลยครับจากหมัดหน้านี่แหละครับ มันทำให้เสียจังหวะโอ้โหต่อยลำตัวสวยครับ
ครับ
โอ้เริ่มจะออกได้ฟรีขึ้นไหลลื่นขึ้นเลยครับหมัดของอัศยุทธ ฮุกขวาโอ้โหโดนเต็มๆ
ครับ
เหมือนว่าจะ ยังไงดีครับชัยพฤกษ์ครับเริ่มเดินเร็วแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าตอนนี้หมัดของอัศยุทธนี่เริ่มจะเครื่องติดเลยครับมาแบบไหลลื่น
ต้องรุกให้ดุดันกว่านี้ครับชัยพฤกษ์ครับเพราะว่าจังหวะแบบนี้นี่ดูเสียเปรียบอัศยุทธอยู่พอสมควรครับ แลกกันทีต่อทีเนี่ยอัศยุทธถึงก่อนครับด้วยช่วงชกที่ยาวกว่า
พอเสียเปรียบก็ชิงก่อนเลยครับ อัปเปอร์คัตซ้ายไม่โดน
นะครับ จิ้มขวาและซ้ายตามมาครับ นี่ครับถ้าไปชิงทีต่อทีแบบนี้นี่เสียเปรียบครับชัยพฤกษ์ครับสั้นกว่า
โอ้โหเริ่มจะอึดอัดเองเลยครับชัยพฤกษ์ กลับกลายเป็นว่าอัศยุทธตอนนี้ดูเหมือนว่าจะคุมเกมได้นะครับด้วยหมัดยับขวาแล้วครับ
ครับโอ้ว้าวครับต้องลำตัวเนี่ยครับ ต้องต่อยให้ยุบครับชัยพฤกษ์ครับ
ถ้าเดินต้องเดินให้ติดเดินให้เร็วเลยครับนั่นแหละครับต้องเล่นงานลำตัว
ครับ ครับต้องบวกด้วยครับอ้าวครับโดนซ้ายคืนมาอ้าวแลกกันแล้วครับ อ้าวมีใครหล่นหรือเปล่า ยังครับอ้าว นะครับ ต้องชวนทะเลาะแบบนี้ครับชัยพฤกษ์ แม่อัศยุทธโดนบี้หนักๆมาก็มีอาการเหมือนกันครับ ไล่เข้ามุมครับเดินเร็วขึ้นครับชัยพฤกษ์หมดยกซะก่อนครับพักสักครู่ครับ
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายและขอบคุณมาโนแชมพูและครีมนวดผมประคำดีควายผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์ขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยสั่งซื้อได้ที่ Shopee และ Lazada ครับ
แหมถือว่าเป็นเกมที่สนุกดุเดือดใช้ได้เลยนะครับ เกมการชกระหว่างอัศยุทธ พันนุมานะครับในมุมแดงกับชัยพฤกษ์ชัยนิคมนะครับ แหมดูบรรดากองเชียร์ของทางมุมน้ำเงินนี่แหมมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะครับ
น่าจะร่วมๆ30 ชีวิตเลยครับ
ครับผม
เสียงเชียร์ดังจริงๆครับไปกันต่อครับน่าจะ เดือดขึ้นเลยครับยกนี้ครับเกมเปิดตั้งแต่ช่วงปลายยก2
ยกที่2นี่ชัยพฤกษ์เร่งเกมขึ้นมาครับอัศยุทธก็เริ่มมีอาการเหมือนกันครับต้องมาดูครับว่าจะกลับมาคุมเกมได้หรือเปล่าครับ ได้เปรียบช่วงชกครับแต่ว่าอัศยุทธนี่แกชวนทะเลาะไม่เลิกครับ ชัยพฤกษ์ก็ขอไปชวนทะเลาะไม่เลิก
แต่ดูแล้วไม่ตกใจนะครับอัศยุทธก็ต่อยตามเกมเลยครับอาศัยยับขวาหมัดหน้า
ครับ ครับ
ขยับไปใกล้ๆครับชัยพฤกษ์ แหมทีมงานก็บอกให้บวกครับแต่ว่ามันยังเดินเข้าไม่ถึงตัวครับ
เนี่ยครับโดนขวาของอัศยุทธนี่ครับทั้งแยบทั้งฮุกนะครับทำให้ทางชัยพฤกษ์นี่เข้าลำบากเหมือนกัน นะครับ ต้องเร็วขึ้นแรงขึ้นครับชัยพฤกษ์ครับครับมาเป็นชุดแบบนี้อ้าว
เหมือนกับกลายเป็นอัศยุทธนี่จะลองของแล้วครับยืนให้ทางด้านของชัยพฤกษ์ต่อย
อ้าวครับ <laughs> ไปอยู่ที่เชือกแบบนี้นี่เข้าทางชัยพฤกษ์นะครับ ถ้ายุบเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องนะครับอัศยุทธครับ ต้องใช้ยับสกัดให้ดีกว่านี้ครับ
เสียจังหวะก็กอดไว้ทันทีครับ ขยับเข้าไปครับชัยพฤกษ์ครับตุ้ยลำตัว
เริ่มเป็นเป้าหมายหลักของชัยพฤกษ์นะครับลำตัวของอัศยุทธ
โอ้โห
<laughs> พยายามจะฟ้องกรรมการนะครับว่าทางชัยพฤกษ์นี่ใช้ศีรษะโขกครับ ครับดักสวยครับอ๋อแหมมาเป็นชุดแม่ยกนี้ทำได้ดีครับชัยพฤกษ์ ครับบวกแลกด้วยครับอัศยุทธครับไม่ถอยเหมือนกัน
แหมมีหมัดชุดมาเหมือนกันนะครับอัศยุทธครับ ต้องดูจังหวะดีๆครับชัยพฤกษ์ครับเข้าไปครับมาซ้ายมาแล้วตัดลำตัว
อ้าว แลกด้วยครับ
หมัดต้องมาเป็นชุดนะครับชัยพฤกษ์ครับถ้าจะทำให้อัศยุทธนี่จุก
ครับ
แต่ว่ามาทีเดียวครับ
<laughs> ถ้ามาที่อย่างที่ทีต่อทีนี่ อัศยุทธทำได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นชุดนี่ชัยพฤกษ์ก็ถือทำได้ดี
เหนือซ้ายครับเตรียมต่อยโอ้โห
ถากไปนิดนึงครับ
ทีมงานก็สอนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้เสียงขมไปหมดเลยครับของชัยพฤกษ์
แม่นะครับแต่จังหวะทำของชัยพฤกษ์ไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควรนะครับ นะครับ อัศยุทธครับโอ้บวกกัน
ใช้ซ้ายครับกันไว้ครับไม่ให้ชัยพฤกษ์เดินเข้ามา ต้องเดินติดครับชัยพฤกษ์ครับต้องการให้มีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลง เข้าไปครับยับขวา เริ่มจะผ่อนหมดหรือเปล่าครับอัศยุทธเดินเบียดติด
ครับหมดยกซะก่อนครับพักสักครู่ครับ
มาโนแชมพูและครีมนวดมีจำหน่ายที่ CJ Shopee Lazada
ผ่านไปแล้ว3ยกนะครับก็เป็นดังค่าเลยครับยกที่3นี่โอ้โหใส่กันแหลกเลยนะครับ
ครับ
ทั้งอัศยุทธทั้งชัยพฤกษ์ครับต่างคนต่างโดนครับ วงนอกนี่เห็นชัดนะครับว่าเป็นของอัศยุทธนะครับแต่ว่าวงในของชัยพฤกษ์นี่ก็โอ้โหมาแรงเลยครับ
กองเชียร์นี่มากันเยอะเลยทีเดียวครับทางฝั่งของชัยพฤกษ์ครับ แต่ไม่มีผลอะไรครับบนเวทีสู้กันแค่2คนครับ ถือว่าคู่นี้นี่แลกกันสนุกตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกที่3นะครับ ครับมาดูยกสุดท้ายครับ ยกที่4ครับ อัศยุทธมุมแดงครับกับชัยพฤกษ์มุมน้ำเงิน
เดินไล่บี้ติดเหมือนเดิมเลยครับชัยพฤกษ์มีซ้ายสกัดเลยครับอัศยุทธไม่ยอมให้เข้าใกล้ โอ้ต่อยตามจังหวะเลยครับบล็อกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยโต้นะครับอัศยุทธ ยับขวาสวยโอ้โหบวกกันครับ
บวก อ๋อ อัศยุทธต้องกอดเลยนะครับโดนลูกนี้เข้าไปครับ แหมดูเรี่ยวแรงของชัยพฤกษ์นี่ยังเหลือเฟือครับ ดักจิ้มซ้ายไม่โดนครับอัศยุทธ
ซ้ายไม่โดนเอาฮุกขวาโดนนะครับเอาซ้าย
เอาครับ
โอ้ถ้าโดนต่อเนื่องสัก3หมัดนี่อาจจะเห็นผลเลยครับหมัดของชัยพฤกษ์
ครับไปต่อยในจังหวะที่กรรมการเบรกไปนะครับต้องขอโทษแล้วครับอัศยุทธ ยังเดินต่อครับชัยพฤกษ์ครับ แหมยังเรี่ยวแรงยังใช้ได้ครับเดินต่อเนื่องครับแต่อัศยุทธเองก็มีดักขวานะครับ คอยขวามีขวาคอยสกัดอยู่
อาศยุทธตอนนี้ไม่ทราบว่ายิ้มเก็บอาการหรือเปล่านะครับโดนบี้ติดๆอาจจะหายใจไม่ทันเลยครับ
เดินอยู่ครับเอาครับล้วงลำตัวต่อแหมก็มีดักมาครับ มีขวาเป็นทีเด็ดนะครับอัศยุทธครับ ซ้ายไม่โดน
เริ่มความวืดวาดแล้วครับชัยพฤกษ์เข้าไปครับโอ้ฮุกซ้ายครับโดนอัปเปอร์คัตไม่โดนเจอซ้ายของอัศยุทธ
เอาครับ <laughs> คู่นี้นี่ทันกันครับ ครับนาทีเศษครับช่วงปลายครับใครจะเข้าป้าย แหมวืดว่าไปครับโดนขวาครับ
ยังเป็นไปได้นะครับคู่นี้ครับถือว่าต่อยเกมค่อนข้างคู่คีสูสีเลยครับต่างคนต่างโดนเลยครับ เดินเบียดเข้าไปฮุกขวาไม่โดน แต่ต้องจับจังหวะให้ดีกว่านี้แล้วครับชัยพฤกษ์ครับ ในขณะที่หมัดหน้าของอาซิวนี่ก็ทำงานอยู่ตลอด ต่อยซ้ายก็ยังคล่อมอีกครับ ยัดขวาครับ ยัดทีไรนี่เข้าเป้าตลอดครับขวาของอัศยุทธ กอดไว้ก่อนครับ แต่ดูก็อีบะอีโรยพอสมควรนะครับอัศยุทธตอนนี้ ในขณะที่ชัยพฤกษ์นี่ยังคึกคักครับดูครับโอ้โหยืนปิดให้ต่อยเลยครับ
ไปตั้งรับนะครับทางอัศยุทธครับ แหมมวยชิงดำแบบนี้นี่ตั้งรับมากไปก็ไม่ดีครับ นะครับลำตัวโดนล้วงทีครับเอามีขวาขึ้นมาซ้าย ครับช่วง10 วิสุดท้ายครับใครจะได้ครับ แหมคู่นี้นี่ต้องวัดใจกรรมการเลยครับ แหมโชว์สายตาเอาละครับหมดยกครับโอ้คู่นี้ครับต้องลุ้นกันให้คะแนนกันจริงแล้วครับ
ต่อยได้ดูเดือดสมศักดิ์ศรีนะครับ4ยกครับทั้งอัศยุทธ พันนุมาแล้วก็ชัยพฤกษ์ชัยนิคมนะครับ ในพิกัด62กิโลกรัม คุณเชียวเช็คเรตติ้งเลยครับชัยพฤกษ์
โอ้แต่เสียงกองเชียร์นี่ดังสนั่นเลยนะครับ เอามาดูภาพช้าครับแหมก็ต้องบอกว่ายกสุดท้ายนี่ก็แลกกันได้สนุกครับทั้งอัศยุทธ พันนุมากับชัยพฤกษ์ชัยนิคมนะครับ มวยจังหวะฝีมือกับมวยไฟเตอร์นะครับแหม ก็มีดีกันคนละอย่างครับ ขวาของอัศยุทธนี่เข้าเป้าหลายครั้งครับขณะที่ชัยพฤกษ์นี่ได้ลูกขยันครับต้องวัดใจกรรมการกันจริงๆครับคู่นี้ นี่ครับ จังหวะออกมาเป็นชุดๆของชัยพฤกษ์ครับ
นี่ครับกัดฟันตุ้ยลำตัวนะครับอัศยุทธ ลัวลำตัวของชัยพฤกษ์โอ้โหชุดนี้แจ่มแจ๋วครับ โต้คืนเหมือนกันนะครับไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับเอาละครับไปพบกับคุณเอ็มเลยครับ
และนี่คือ The Fighter Next Generation ขอเสียงปรบมือกับนักมวยทั้งคู่หน่อยครับเอาแล้ว สุดยอดจริงครับวันนี้จะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อและแน่นอนนะครับผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยนะครับกรรมการท่านแรกครับกรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์ให้คะแนน39 ต่อ 37 คะแนน กรรมการท่านที่2ครับ ให้ผู้ชนะ39 ต่อ 37 คะแนน ซึ่งผลการตัดสินไม่เป็นเอกฉันท์นะครับและกรรมการท่านที่3ครับให้คะแนน39 ต่อ 37 คะแนน The winner goes to Blue Corner ชัยพฤกษ์ชัยนิคม The winner by split decision goes to Blue Corner ยินดีด้วยครับชัยพฤกษ์ชัยนิคมครับ เป็นฝ่ายเอาชนะอัศยุทธ พันนุมาไปได้ครับ โอ้โหและในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับอาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์ครับ กรรมการผู้ตัดสินสมาคมมวยโลก WBA ครับและโปรโมเตอร์เอียงครับทวีสิน เหล่าสุวรรณวัฒน์ขึ้นมอบเหรียญรางวัลและก็ยินดีกับผู้ชนะของรายการด้วยนะครับ นี่ครับยินดีด้วยครับกับทางฝั่งของชัยพฤกษ์ชัยนิคมนั่นเองนะครับโอ้โหและนี่ครับ กองเชียร์จาก The Box Thailand ครับแล้วมีโอ้น้อง กำปั้นล้างบาปมาอยู่กับเราด้วยแล้วนี่ครับเสียงเฮดังๆหน่อยแล้วเย้ และก็ต้องให้กำลังใจกับผู้แพ้ด้วยครับอัศยุทธ พันนุมาวันนี้ก็ทำผลงานได้ดีจริงๆบรรยากาศยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมครับ